สวัสดีครับผมสวัสดี FC นะครับพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับทุกท่านนะครับของน้องฮักแพง นะครับก็มาพบมาพ้อกันอีกนะครับสำหรับอีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับวันนี้ นะครับพี่น้องก็มาทักทายกันกับบรรยากาศ นะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องมื้อนี้เป็นมื้อ วัน มาฆบูชาบ่พี่น้อง วันศีลใหญ่พรุ่งนี้เข้าพรรษานะครับก็เริ่มเข้าพรรษานะครับพี่น้อง นะครับกับพี่น้องหลายๆคนก็ได้ไปทำบุญนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ บางคนก็งดเหล้าเข้าพรรษาแม่นบ่พี่น้อง นะครับ ครับก็ทักทายนะครับรอบ แรงๆนะครับ3 โมงนะครับ ก็สำหรับน้องฮักแพงนะครับมื้อนี้ก็ซ้อมคือเก่านะครับพี่น้องก็พอดีแม่แมมนะครับเพิ่นก็ได้เดินทางมาฮอดแล้วนะครับมื้อนี้ นะครับแม่แอมนะครับได้มาส่งนะครับจากร้อยเอ็ดมาส่งอยู่หม่องพัก นะครับก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เห็นซื้อของมาฝาก เยอะแยะเลยนะครับสำหรับแม่ฮักแอมนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณแทนน้อง ขอบคุณแม่แอมแทนน้องนะครับ ที่ได้มาส่งแม่แมมแล้วก็จะซื้อของมาฝากนะครับ ลูกสาวนะครับ ขอบคุณ นะครับ แม่ฮักนะครับ ที่รักและเอ็นดูและก็ ชื่นชอบนะครับน้องฮักแพง นะครับ สำหรับนะครับ น้องฮักแพงนะครับก็ทำหน้าที่ คือเก่าพี่น้องซ้อม นะครับ ซ้อมเต้นซ้อมโชว์นะครับ ตามโปรแกรมครูเพิ่นนะครับ ที่เพิ่นได้ฝึกได้สอนกับน้องฟ้าใส นะครับ พี่น้องกับทีมงาน น้องๆศิลปินทุกๆท่านนะครับ เฮากะรอให้กำลังใจรอติดตามนะครับ ผลงาน นะครับการแสดงนะครับของทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ในวันที่31สิงหานะครับ เป็นมื้อเปิดวง นะครับของสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ พี่น้องก็อย่าลืมนะครับไปให้กำลังใจนะครับ อยู่ที่สนามกีฬากลางบ้านแพงนะครับ หรือท่านใดนะครับบ่สามารถนะครับเดินทางไปได้ก็นาซิมีบัตรกลุ่มปิดเนาะพี่น้องเนาะก็เข้าไปชม ไปเบิ่งสนับสนุนองค์กรสนับสนุนศิลปินได้นะครับ สำหรับ กะบ่าวตุ้ยเพิ่นก็ไลฟ์สดนะครับวังหนึ่งนะครับไลฟ์สดแจกเสื้อนะครับ เป็นเสื้อของบ่าวตุ้ยเองนะครับ ที่เพิ่นเฮ็ดมาแจก นะครับพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกๆท่านนะครับ ของช่องบ่าวตุ้ยแล้วก็ของแฟนคลับนะครับ ของน้องฮักแพง นะครับ ก็ เข้าไปเบิ่งนะครับ พี่น้องแต่ก็มี นะครับ มีช่องหนึ่งพี่น้องเอาโอ้ยเอาไปเว้านะครับ เรื่อง นะครับ ที่อันนั้นแหละพี่น้องก็คงเห็นนะครับ กะบ่เป็นหยังนะครับบ่าวตุ้ยแล้วกะคือเราก็บอกอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้มี ผลประโยชน์ ไม่ได้มี อีหยังนะครับบ่ได้มาซอยหยัง นะครับบ่ได้มาสร้างประโยชน์หยังให้นะครับ ก็ปล่อยแล้วไปนะครับ พี่น้องเอา ก็ ผ่านไปนะครับสำหรับเรื่อง อันนี้นะครับเขาก็มาเป็นกำลังใจให้กันดีกว่า มาสร้างพลังบวก มาสร้างกำลังใจนะครับ มาให้กำลังใจ นะครับ ทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ ทั้งพ่อพ่อแม่แม่ FC พร้อมนะครับ แล้วก็ทั้ง ตัวศิลปินเองแล้วก็น้องฮักแพงนะครับ มาสร้างกำลังใจนะครับ มาสนับสนุนให้กำลังใจกันดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ นะครับสำหรับเรื่องราวต่างๆนะครับที่ บ่ดีนะครับที่เขามานะครับแล้วก็ผ่านไปนะครับ พี่น้อง ก็มีคอมเมนต์นะครับ ผมก็เข้าไปตอบคอมเมนต์อยู่เพจของคนบ้านทุ่ง Channel นะครับ ซึ่งนะครับ แต่งตัวนี่เหมือนข้าราชการครูหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ก็มาเม่นในทางที่ ความคิดนะครับ ถ้าเป็นจริงๆก็ เป็นความคิดที่แย่นะครับ เป็นความคิดที่ไม่ดีนะครับสำหรับถ้าเป็นจริงๆนะครับ หรือเกษียณแล้วก็ตามนะครับ คุณมีวุฒิภาวะ คุณมีความรู้ความสามารถนะครับ อบรม สั่งสอนนะครับ ลูกศิษย์มาไม่รู้เท่าไหร่นะครับ แต่คุณมีความคิดที่ นะครับ ผมเข้าใจแหละครับว่าคนเฮาเนาะพี่น้อง คนเฮา นะครับกับความคิดส่วนตัวก็ต้องมีนะครับ เวลาออกมา อบรมหรือ สอนลูกศิษย์ลูกหาก็ต้อง เป็นอีกอย่างหนึ่งก็เข้าใจนะครับ แต่ว่าการมาเม้นแบบนี้นะครับ ในสื่อโซเชียลในสังคมนะครับ ที่เพิ่นเปิดเป็นสาธารณะนะครับ นั่นแสดงถึงนะครับ แสดงถึงว่าอย่างวุฒิภาวะหรือความคิดนะครับ ซึ่งนะครับไม่สมควรทำนะครับ ไม่สมควรนะครับ ซึ่งคุณจะคิดแนวใดในใจคุณนะครับ คุณก็ต้องเก็บไว้นะครับบ่สมควรมาเม่นนะครับ แบบนี้นะครับ ให้คนอื่นเห็นนะครับ แล้วเขาสิเข้าไปต่อว่า หรือเขาอาจจะรู้และเขาจะบอกว่าคุณไม่สมควรนะครับบ่สมควรที่สิเป็น นะครับครูบาอาจารย์หรือจังใดนะครับ พี่น้องกะ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ความคิดนะครับ แต่ว่า ไม่สมควรอย่างยิ่งนะครับ ถ้าคุณ เป็น ดังที่ รูปภาพของคุณปรากฏนะครับ มันไม่สมควรนะครับ ที่จะมาเม้นอย่างนี้ถึงความคิดคุณจะเป็นยังไง แต่การแสดงออกนะครับ ของคุณนะครับ มันก็ต้อง นะครับ ดีกว่านี้นะครับ หรือไม่เม้นนะครับ เก็บไว้ในใจคุณ ก็พอนะครับ อันนี้ก็ ผมนะครับเป็นคนความรู้น้อยนะครับ แต่ว่าผมก็ ยัง คิด ทบทวนก่อนนะครับ ที่จะไปเม้นนะครับ แล้วก็ขั้นบ่มักกับบ่เม้นนะครับบ่เม้นบ่หยังนะครับก็เบิ่งไปซื่อหรือบ่เบิ่งเลยนะครับ ก็ผ่านไปนะครับ อันนี้มาแสดงแบบนี้ถือว่านะครับ ถือว่า บ่ผ่านนะครับในความคิด นะครับ เอาพี่น้องนะครับก็ผ่านไปนะครับ เฮากะมาให้กำลังใจนะครับสำหรับน้องฮักแพงสำหรับน้องๆศิลปิน นะครับ ให้สู้ให้ตั้งใจนะครับ ฝึกฝน นะครับ ฝึกฟ้อนฝึกรำฝึกเต้นพี่น้องฝึกโชว์ต่างๆนะครับ เพื่อที่นะครับจะได้ออกงานแสดงนะครับ เริ่มตั้งแต่นะครับหลังเปิดฤดูกาล 31 สิงหานี้นะครับ ก็มีงานแล้ว100กว่างานนะครับสำหรับน้องสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ถือว่าเป็นหมอลำวงใหม่ นะครับ ที่ยังไม่ได้เปิดวงนะครับ แต่มีงาน รออยู่แล้วนะครับ เกือบ200งานพี่น้องสุดยอดนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ สุดยอดของทีมผู้บริหารนะครับ ที่เชื่อมั่นเจ้าภาพเชื่อมั่นนะครับ ใน ฝีมือนะครับของผู้บริหาร นะครับ ทั้งบอสโจเฮียหน่อยสอนุชนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ พี่น้องแล้วกับศิลปินก็ กำลังฝึกซ้อมอย่างหนักนะครับ เพื่อที่ เตรียมนะครับไป แสดงนะครับ ให้แฟนคลับ FC พ่อพ่อแม่แม่ นะครับ ได้เห็นนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้องเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับหลายเรื่องหลายราวนะครับ ให้กำลังใจกันคือเก่านะครับสำหรับช่องวิถีบ้านเฮา Official นะครับก็ขอบคุณ พ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับ ที่ให้การติดตามให้การรับชมนะครับ โดยที่ไม่ข้ามโฆษณาหรือกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์นะครับ กดติดตามนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ถ้าไม่มีพวกท่านนะครับ ช่องวิถีบ้านเฮา Official นะครับก็ บ่มาฮอดมื้อนี้นะครับก้าวแรกนะครับของช่องวิถีบ้านเฮา Official ขอบคุณมากๆ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ